มาค่ะทุกคนเอาล่ะสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปุณณดาเกมเมอร์ทีวีหรือ PND ปุณณดาจ้ะนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวสกิน Alice ที่เพิ่งได้มานะคะ สกิน
ว้าว skin อลิสสวยจังเลย
Astro Astro Odyssey เหรอ Odyssey เอออ่านไม่ออกเหมือนกัน เป็นสกินระดับ limited สีส้มนะจ๊ะทุกคน วันนี้เราก็กดมากับคนดูคนหนึ่งที่ชื่อว่านมเย็นอร่อยมาก คนที่เล่นเป็นมาหลอดอะชื่อนมเย็นนมเย็นอร่อยมากนั่นแหละ แล้วกดมากับเขานะคะทุกคน
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอวี
ตอนนี้ไหวไหมไม่รู้ แต่ที่รู้ๆคือไม่ไหวก็ต้องไหว อ้าว มัน
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เอาของรมคนฉันมาก่อน
เกมนี้ต้องได้ดาว
เอาของรมมา มันเอาของรมโอ้โห เอาของรมไปอย่างนี้ เออ เมดก็ได้ ไม่เป็นไรฉันเล่นเวทก็ได้ สาขาเวท อลิสเวทได้ถือกำเนิดแล้ว เออ อย่างนี้แหละ เวทล้วน ปรับก่อน ในเมื่อคุณเอา เมื่อคุณเอาของของเราไปเราก็จะเล่น โอ้โหลม
อลิสอยากเลี้ยงหมาตัวใหญ่ แล้วก็ลูกแมวน้อยหลาย ๆ ตัวเลย
เอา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 เราเรียกเอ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 ามา
รวมตัวเตรียมบวก
เอามาหน่อย โอ้โห
First blood. สวย
ในนามแห่งแสง
An ally has been defeated.
ไปแล้วกัน ไม่น่าหิว
ถอย ได้เลย ถอย โจมตี ได้เลย
ไม่น่าหิวเลย สกินโคตรน่ารักเลย สกินนี้เอฟเฟกต์ก็คือโล่เป็นสีม่วงฟ้า
An ally has been defeated.
ส่วนสกิลสองก็เป็นสีเฮ็ดอย่างวะ
มอทอไม่มี skill นะ
สีม่วงๆกันแหละ
รวมตัว
ลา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 
มันจะมาเอา
Enemy ultimate.
โอ้รอเลี้ยวฉัน ตอนนี้แพ้ก็ไม่ต้องแปลกใจเลย
ใครก็ได้ช่วยอลิสเถอะ
แพ้ไม่เป็นไรค่ะ เพราะเล่นธรรมดาไม่เล่นจัดอันดับ ไม่สี่ถ้าเต้นเรามีอยู่แล้ว สกินนี้สีม่วงๆเอฟเฟกต์สวยดีนะ ก็เป็นส่วนไอ้ตรงพื้นที่ประทับไปเนี่ย ก็เป็น ยู เอฟ โอ มั้ง คล้ายๆ ยู เอฟ โอ คล้ายๆจานบิน ส่วนสกิล ulti เดี๋ยวก่อนนะ
ป้อมเลนของเราถูกโจมตี
นี่ ยู เอฟ โอ ulti ก็เป็น ดืดก็เป็น ยู เอฟ โอ แหละ
ช่วยด้วย
ยู เอฟ โอ ฉายลงมาให้แฮมเอลซูอุ้ยแม่งเอ
ได้เลย
อลิสอยาก้เลี้ยงหมาตัวใหญ่
ยแวน
แล้วก็ลูกแมวน้อยหลาย
ไปแวนระวังเด้อ
ๆตัวเลย
ว้าว วายว้าว ว้าวเหรอ
เอาไปกิน
An ally has been
ป้อมเลนกลางของเราถูก
งาน
defeated.
โจมตี
เข้าแล้ว ทำไม skin ของลอเรียวถึงแบบว่า
ถอย ได้เลย
เออลอเรียวถ้าหยุดตายไม่ได้ก็ขอให้หยุดตายหน่อยเถอะนะ
ช้าลงหน่อย
เลนมังกรระวังด้วย
อ้าวแตก
เลนมังกรไม่อยากจะเชื่อเรากำลังถูก
Defeated an enemy.
เออแตกเฉย
โจมตี ช่วยด้วย
ถามว่าแวริสไม่ roam ก็เพื่อนแย่งของ roam ไปได้ทำยังไง สวยนะ skin นี้น่ารักดีออก
ลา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 
น่ารักตะมุตะมิ ฝั่งนั้นใคร roam วะโมทอน roam
ระวัง Dark Slayer ให้ทีโจมตี Dark Slayer ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ตีป้อมซะเลย แวนตีป้อมทีดิ โอ้ยคีบหมด
อลิสแบ่งให้ได้ทุกอย่างเลยอ่ะยกเว้นขนมนะ
สุดยอด
อุ้ย
You have been defeated.
ขอโทษด้วยถอย
ลิงแรงมาก
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เฮ้ยลิงหิวอ่ะ
Enemy double kill.
ป้อมเรากำลังถูกโจม
An enemy has been defeated.
ไม่อยากจะเชื่อวีระ
Your tower has been destroyed.
ล่าง แพ้คือแพ้ชนะคือชนะ
กันเราอยู่
โอ้แล้วของโลมมันอยู่ที่มาหลอดแล้วฉันจะโลมให้เธอยังไงอะคะถ้าอย่ามาอย่ามาโทษอลิสนะว่าไม่ออกของโลมก็มาหลอดมันออกให้จะทำยังไง
An ally has been defeated.
ได้เลย
An enemy has been defeated.
อลิสอยากเล่น
Enemy double kill.
ก็ลูกแมวน้อยหลายๆ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ช้าลงหน่อยสิ
Enemy onslaught.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตีกำลังไป
ล่าง บอกให้ลงมาล่างหน่อย
An enemy has been defeated.
ไม่อยากจะเชื่อ
ทุกคนต้องการอลิส
บูคองได้เลยเลือดเหลือน้อยแล้ว
ชัดดาวน์ทีได้รำคาญบูคองว่ะ
ไม่ต้องห่วง
ตีธรรมดาก็เป็นแบบว่าเหมือนเป็นดวงดาวสีฟ้า
อลิส เธอเป็นคนหานะ
An ally has been
ขอโทษด้วย
โลสีม่วง
defeated.
ใจระวังระวังพุ่มไม้ด้วย
สวยดีออก เออ skin นี้ก็ดีกว่า skin epic epic ก็เบื่อแล้วเล่นมานาน
ได้เลยเย็นเราชนะได้นะ
เปลี่ยนเป็น skin นี้บ้างหาว่าทำไมเราไม่ skin Miracle ไม่มีตาราง
อลิสแบ่งให้ได้ทุกอย่างเลย
อืม อืม
อ่ะยกเว้นขนม
มงแซมงใครว่าอลิสไม่แรง แรงชิบเป่งแล้วแต่คนจะเล่นว่าเล่นยังไง
Your team has destroyed a tower.
รีบไปกันก่อน
You have defeated an enemy.
ตาย ซะ แรงนะบอกตามตรง ว่าเวทก็แรงนะเนี่ย
รวมตัว ช่วยด้วย ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี มอทอส
An enemy has been defeated.
ก่อนที่พุ่มไม้นั้น
อลิสอยากเลี้ยงหมาตัว
Your tower has been destroyed.
ใหญ่แล้วก็ลูกแมวน้อย
An ally has been defeated.
ถอย
Enemy bloodbath.
ไปละ
Shut down.
ถอย ขอโทษได้เลยโจมตี มอทอสใจเย็นๆ เราชนะได้นะใจเย็นๆเราชนะได้นะโจมตี
มาป้อมเราหลายป้อมละแหวนเลย
มอทอส ได้เลย
ลาลา
โจมตี มอทอส
สองป้อมไปเหรอ
An ally has been defeated.
ใจเย็นๆ ค่อยๆฟาร์มก่อน
รอเรียกก็แจกแล้วเกิน
อลิสจะไปแอบ เธอเป็นคนหานะ
โจมโจมตีป้อมศัตรูได้เลย
เวนเอ้ยตีป้อมไม่ได้
An ally has been defeated.
คีบหมด ตอนนี้ก็แพ้ก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกเพราะเป็นแค่ธรรมดาหมดก็ดูเพื่อนเล่นสิคะ
อลิสแบ่งให้ได้ทุกอย่างเลยอ่ะยกเว้นขนมนะ
An ally has been
โจมตี
กูยอมแพ้ดีกว่าไหมเนี่ย
defeated.
เออแจกก็แจกกันไป
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
โจมตี ได้เลย
หยุดแจกสักทีได้ไหมต้องออกเวทแล้วแหละ
โจมตี
ลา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 
เอลสุ โจมตีป้อมศัตรูเลย โจมโจมตีป้อมศัตรูเลย
Enemy ultimate.
หน่อยสิ
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. Enemy onslaught.
อยู่ไม่รอดแหละ
Enemy double kill.
ฮ่า รอเลี้ยว
Enemy dominating.
จำเป็นไหม
ระวัง Dark Slayer ให้ที ได้เลย ระวัง Dark Slayer ให้ที
บัสหยุดแจกที
Your team has destroyed a tower.
ระวัง Dark Slayer ให้ได้เลย
เราเหนื่อยมากเลยนะคะ เจอพวกแจกเนี่ย ดูสิ สี่เจ็ดสาม แทงทุกคนงวดนี้นะสี่เจ็ดสามนะหวยน่าจะออกอ่ะ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เหนื่อยจุยแล้วนะ
An enemy has been defeated.
โจมตี
อลิสจะเป็น
บุกได้เลย
เธอเป็นคนหานะ
รวมตัว
ไม่แรงก็บ้าแล้วลิง
Shut down.
แตก
An enemy has been defeated.
แตกแล้ว
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
ช้าลงหน่อยสิ
กำลังไป
โอ้ยวีล่า
ได้เลย
An enemy has been defeated.
เออได้อยู่ได้อยู่
โจมตี ได้เลย
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a
รวมตัว
รวมกลุ่มทีดิ
tower. An ally has been defeated. An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
โอ้โห
Been defeated. Enemy double kill.
วูคอง เลือดเหลือน้อยแล้ว
Shut down.
โอ้โห my god
กำลังรอเกิด
ดูลิงออกของสิ ลองลพบุรีย่างเอี่ยงวะ
กลับไปกันบ้านก่อน ได้เลย
แล้วออกเวทรู้แล้วเนี่ย
มอทอส ถอย
ทำไมอ้าถามว่าทำไมเราออกของเวทก็เราไม่ได้รูมอะ
โจมตี ได้เลย
ของรูมโดนมาหลอดยึดไปแล้ว
Shut down.
ฝากฝากฝากดูแลป้อมด้วย ได้เลย
An enemy has been defeated. Double kill. An ally has been defeated.
ลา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 
ระวังพุ่มไม้ด้วย กำลังรอเกิดได้เลย
Holy Dragon has been
โจมตีระวังด้วยวีรา
ไม่ต้องห่วง ทุกคนหยุด
You have defeated an enemy.
อุ้ย
You have been defeated.
ขอโทษด้วยกลับไปการบ้านก่อน เคลียร์ใจเย็นได้เลยเราชนะได้นะ
แรงมาก
An enemy has been defeated. Double kill.
ได้คอนเทนต์ ลงช่องเลยเฮ้
ศัตรูกำลังโจมตี Dark Slayer
An ally has
โจมตี
ได้คอนเทนต์ลงช่องแล้ว
been defeated.
ได้เลยใจเย็นๆเราชนะได้นะศัตรูกำลังโจมตี
ค่ะทุกคน
Dark Slayer
ช่องอะไรฉันไม่บอกเธอหรอก ให้เธอมาติดตามฉันเองค่ะ
โจมตี Dark Slayer โจมตี Dark Slayer
อลิสอยู่
แรงโคตรเลยอ่ะ มันทุบทีฉันตายอ่ะ เดี๋ยวรอดู Star of Noon นะ
Enemy ultimate.
โหดเกิน
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
คนดัง เออไม่ต้องพูดก็ได้ว่าวะ
โจมตี เอลสุ
ไม่ต้องพูดก็ได้มั้งว่าเป็นคน ดัง
Your tower has been destroyed.
อืม
Your tower has been destroyed.
ฝากติดตามด้วย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เธอจะได้ออกช่องช่องฉันทันทีนะ
แต่ไม่ได้ทุกอย่าง
ฉันจะต้องหน้าแตกเพราะแกนะลิง
Your tower has been destroyed.
ระวังพุ่มรวมตัวได้เลย
ฉันว่าลิงเม็ดส้ม อ่ะ
Your tower has been destroyed.
ลิงแรงมากเวอร์ พี เจ วาย น่าจะมารับตัวไปได้นะ
บ้านของเรากำลังถูกโจมตีตัว
พี เจวาย ลิงวาสนาจากคน ฉันเคลียร์คลิปให้เธออยู่อ่ะเข้าใจไหม แล้วมาหลอดมันออกของลงมาฉันจะลงให้เธอยังไงอ่ะ
ฝากดูบัฟแดงให้ที
ว่าตาย
An enemy has been defeated. Enemy onslaught.
เอลสุเลือดเหลือ
An ally has been defeated. Shut down.
ตายเรียบร้อย
โจมตี
เธอเป็นคน
เอลสุได้เลยโจมตีเอลสุ ช่วยด้วย
โอ้ยต้องมาเคลียร์คลิปใช่ปะ
ช่วยดู ได้เลยอลิส โจมตี มอทอส โจมตี มอทอส
อลิส
ได้เลย
ตัวใหญ่แล้วก็ลูกแมวน้อยหลายๆตัวเลย
ว่าตาย
An ally has been defeated.
เออ
ถอย ได้เลย
มาหลอดแย่งของโรมอ่ะช่วยไม่ได้นะแพ้ก็คือแพ้
อลิสแบ่งให้ได้ทุกอย่างเลย อ่ะยกเว้นขนม
ถามว่ามันต้องบอกว่าแพ้ก็ดูสกอร์ทีมฉันสิ เจ็ดสิบห้า มาหลอดแย่งของโรมช่วยไม่ได้ค่ะ
รวมตัวเตรียมบวก กำลังไป
โลมไป
ได้เลย
ไม่ชนะไม่ต้องชนะ
ฉันจะไปเลนกลาง
ฉัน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 รู้เลยว่าฉันต้องแพ้
โจมตีป้อมศัตรูเลยได้เลย
ฉันก็เลยแบบ จะล้มก็ล้มไปเถอะ เหนื่อย
An enemy has been defeated.
เหนื่อยต้องแบกคนแล้วจะมาเจออย่างนี้อีก
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
เซ็งมากค่ะเธอ เธอฉันเซ็งค่ะ ฉันโดนแย่งของโรมค่ะ
กำลังรอเกิด ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
อันทีมฉันก็แจกค่ะ ทีมฉันแจกยังไง ดูล้อเรียกมันตายสิบเอ็ด บัตเตอร์ไฟตายสิบ
ถอย
อืม หัวจะปวดว่ะ
กลับไปกันบ้านก่อนได้เลย
แอบเธอเป็นคนหานะ
ไอเวนอย่าเข้าไปสิ
ได้เลย
Ally has been defeated.
อุ้ยแรงโคตร โคตรละแรง
อลิสอยากเลี้ยงหมาตัวใหญ่ แล้วก็ลูกแมว
ทั่วตายเออ
รวมตัว
Ultimate.
รวมตัว
ช้าลงหน่อยสิ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated. Double kill.
เจ๋งแจ๋ว
Stand down! An enemy has been defeated.
เงินโคตรห่างแปดพันสอง
ป้อมฝ่ายเราแตกหมดแล้ว super creep จะถอยไปยัง เลนกลาง
Tower has been destroyed.
จบป้อมแล้วแหละ
อลิสแบ่งให้ได้ทุกอย่างเลยอ่ะยกเว้นขนมนะ
Enemy ultimate. Enemy double kill.
การอลิส
An enemy has been defeated.
เคลียร์ creep เลนกลางทีได้เลย
แจกเองก็ยอมรับผลชะตากรรมเถอะ
อลิสจะไปแอบ เธอเป็นคนหานะ ไม่ต้องห่วง
ตีไม่เข้าเลยอ่ะ
An ally has been defeated.
อลิสอยากเลี้ยงหมาตัวใหญ่ แล้วก็ลูก
ถอย buff ฟ้าเรายังไม่เกิด
น้อยหลายๆตัวเลย
ได้เลย
กูยอมแล้วล่ะ
ถอย
An ally has been defeated.
เอลสุ เลือดเหลือน้อยแล้ว
เออ
ได้เลย
เล่นยากมากตอนนี้ ลำบากมาก
ถอยก่อน
ทุกคนต้องการอลิส
ไอ้กูก็เซฟ มันก็แจ็ค
เอลสุ เลือดเหลือน้อยแล้ว ได้เลย
Infinite Slayer has been defeated.
Dark Slayer ยังไม่เกิด
ทุกอย่างเลย
ได้เลย
ยอมนะ
ยกเว้นขนมนะ
คลิปนี้ก็นานเลยค่ะทุกคน
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
นาชิ้นนี้ที่ว่าไม่ตัดอ่ะ
อลิสอยาก
Enemy bloodbath.
ก็ลูกแมวน้อยหลายๆตัวเลย
ฉันยอมแล้วค่ะ มันสู้ไม่ได้แล้วอ่ะเพื่อนมันแจกอ่ะเข้าใจปะ เธอแจกเลยค่ะ ฉันไม่เล่นแล้ว
บ้านเรากำลังถูกโจมตี
เราไม่เล่นแล้ว บ๊ายบาย พูดบายนะสบายดีหรือเปล่า หากเธอนั้นไม่เคยรู้ แต่เธอจะไม่อยู่ แต่ดูแล้วมองหา หายไปเลย ไม่เคยพูดคืนก็ไม่ต้องกลับมาแซ่ พอแล้วไม่เล่นแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย จบคลิปค่ะ บ๊ายบายค่ะ แพ้สกอร์ทุเรศมาก